เอาละครับวันนี้ที่ผมเป็น RachataXD นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map บ้านผีสิงหรรษา อี พี สอง แต่จริงก็ไม่มีใครดูช่องผมหรอกนะ โอ้ยอ่ะ อ่าไม่ได้กินไอติมเยอะเลย วันนี้เราจะมาเล่นเป็น อี พี สองกับรหัสใหม่ของผม รหัสใหม่ รหัสตัวเองที่มึงสร้างมาสดๆเลยแต่ก็มึงแต่งตัวมา ไหนดูซิ ไม่เหมือนเดิมเลยเนี่ยดูดิ ไม่เหมือนเดิมเลยเฮ้ยแต่รหัสนี้มันมีอะไรด้านหลังด้วยมีปิซซ่า โอ้โห ไหนดูซิเหมือนว่าไอ้ผมเพิ่งไปเล่นนอกรอบมาเมื่อกี้ผมก็ ไปฟาร์มมานิดนึงนิดนึงจริงๆกันนิดนึงสุดๆเลยอะแล้วอันนี้ผมก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้เออไม่พิซซ่า พิซซ่าผมหาย พิซซ่าพิซซ่าโอเคผมจะเอาคบเพลิงขึ้นไป เออสเลด โอเคอย่างที่ผมเคยเล่นไปใช่ไหมผมจำได้อยู่โอเคอันนี้มารองเท้า speed boot ที่เคยช่วยผมไว้ แล้วก็ยาม่วงของดีสดๆของโคตรดียาม่วง ร้อยครับเนี่ยยาม่วงใช้ตลอดเลยโคตรชอบอ่ะ ชอบแบบ I love ยาม่วง ไม่ได้มันทำให้ผมวิ่งเร็วมากตอนนี้ผมโดนปิดเสียงไว้เพราะไม่งั้นมันจะดังเกินไปโอเคทุกคนฟังเสียงสิ ได้ยินยังครับนั่นแหละคือเสียงสุด epic แล้วมันดังมากเลยเว้ย มันดังจนเอิมโทรศัพท์ผมจะระเบิดกันเป็นโกโก้ครันช์แล้ว โอ้โหเมมว้าวุ่น ไม่ได้แย่ จะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าต้องมีอะไรแน่นอน แล้วเขาเข้ารอบสอง เอ้ยมันดันมันดัน แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนเพื่อนว่าเข้าลิฟต์ด่วนเข้าลิฟต์เลยเพื่อนด่วนเลย ด่วนเจ็ดเป็นเลยเป็นที่บอกก็ด่วนได้ อันนี้จำได้ว่ากระโดดสูงนี่ไง อันนี้ผมก็เคยใช้อยู่ใช้คู่กับยาม่วงคุเพลิง โคฟเฟอร์ โคฟเฟอร์โคฟเฟอร์โคฟเฟอร์เกิดอะไรขึ้นมา ไหนดูสิยาม่วง โอ้จี้แบบมันอะไรนั่นน่ะ แต่ละคนรู้แหละก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนเฮ้ยกระจูดขึ้นด้วย เลยด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยมันน่ากลัว ไม่เอามันไม่เอา เฮ้ยมันติดแล้วมันติด มันติดสโนไวท์ติดบันได เออเออ โคตรฮาสโนไวท์ติดบันไดสโนไวท์ปีนปีนบันไดไม่เป็นปีนสไลเดอร์ อืมคิดว่า ให้กูไม่ได้คิดว่าอะไรหรอก เดี๋ยวดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้ผมจะกินยาม่วงเตรียมไว้เลย โกโกโก โอเคใครจะดื่มมั่งเอาไป เอาไปให้หมดแก๊งเบคอนเลย โอเคเตรียมตัวละ อ่า จำได้ แอบแอบแอบขึ้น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  ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จุดดิเพื่อน มันอยู่ด้านหลังเราเว้ยอย่าอย่าหันไปมองไม่ใช่เราคนนั้น ระวังด้วยนะมันอยู่แถวๆนี้มันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเพื่อนปีนไว้ปีนไว้ไม่งั้นตาย ปีนไว้เพื่อนปีนไว้อย่าให้ใครมาอยู่ จี้เรา โอ้โห อะไรเนี่ย จะชักกันใหญ่แล้วนะ เปิดไฟสว่างจ้า เปียโนจะปลอดภัยไหม ผมเสียวอ่ะ โอ้แล้วเดี๋ยวผมเจอละ นั่น นั่นไงไม่ยอมขึ้นมาอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าโอ้ยเพิ่ม เฮ้ยเขาไปเขาเขาไปอยู่ในนี้ ก็ไปก็ไป โอ้มันเข้าไปในลิฟต์แล้วเรียบร้อยครับ ไม่เราฉลาดจังโอ้ รอด เฮ้ยนี่ศพเพื่อนโอ้โห รอดเฉย ปีนตู้ <coughs> เอาวะ ปีนตู้เสื้อไอ้ปีนตู้หนังสือรอดได้ไง <laughs> ดื่มน้ำโค้ก กุ๊กกุ๊กกุ๊กเรียบร้อยครับ <laughs> น้ำโค้ก นี่เรายิ่งกระโดดสูงเลยนะ มาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไอ้ไอ้ด่านนี้ผมเกลียดเกลียดมากๆอะไม่อยากให้มันมีนะ อย่าอย่าหวังหวังว่าคงไม่เข้ามาในลิฟต์ ต้องหาที่ซ่อนเอฟเอฟเอฟ คนดีๆว่าปลอดภัย ใครมันเข้ามาในนั้นได้โคตรเถื่อน เออทำไมหน้าผมมันซ้อนกันเนี้ย อะไรกันนะ ยายอะโอ้โอ้ my god โอ้ my ใจ จี จี ว่าง จี จี ตายแน่ เย้แล้วขึ้นมากระโดดอยู่เหยียบหัวเพื่อน สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดคือเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนตายก็จะมีศพเพื่อนอยู่แล้วเราก็จะสามารถเอา อยู่ได้มัน มันจะหวังว่าน่าจะเข้าไม่ได้ โอ้โหหน้าพี่เลย เข้ามาได้รีบไป จะเห็นนะอ๋อ เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายตอนนั้นตัวตาใครอะ เพื่อนผมเหรอเฮ้ยเพื่อนผมนี่ว่า นัดดอน เฮ้ยเพื่อนผมเข้ามาตามผมมาด้วย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง เอ็กซ์ ดี หนึ่งสาม วาย ดี จี จี เนี่ยชื่อเพื่อนผมใครอยากเล่นกับผมก็ไปหาจากชื่อเพื่อนผมได้เลยครับเขาจะเล่นกับผมแน่นอน ผมชื่อว่า Big New ขีดสี่เอ้ย จำได้ละแต่ที่เรารู้นี่คือชื่อโค้ดนี่นะดอนนะดอนแกไปไหน โอ้โห ไอคนวาดรูปสวยไอนี่มันวาดรูปสวยทุกคลิปเลย เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วไหม อะเดินโอ้จีสัสเฮ้ยสวัสดีเราตัวม่วง คีเข้าไปแอบก่อน แอบคือแอบตรงไหนที่นี่ก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเข้ามา เข้ามา นะโดน นี่ เอออันนี้เพื่อนผมอันนี้ของเขาไม่ได้เติมนะอันนี้มันเป็นจากเทศกาลคริสต์มาส เฮ้ยโย่ สวัสดีแล้วเฮ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเลย ใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ เอ้ยสวัสดี อือหือ เป็นไงเป็นไง เนี่ย อันนี้คือแบบนี่คือแต่งฟรีทั้งหมดเลยนี่คือทั้งเซ็ตทั้งเซ็ตนี่คือแต่งฟรีนะแต่ด้านหลังนี่ก็ฟรีเหมือนกัน ไปเขาเลย โอ้โห ไม่อยากเชื่อตามมาด้วยนี่ไงดวงดวบเรียบร้อยตัวม่วง <laughs> เอาหาไม่เจออีกเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ตัวม่วงเริ่มตัวม่วง อือหือนี่เงินผมมารวยเขาฟูฮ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 าฟู จังหวะโคตรพอดีเลยอ่ะได้ผมแต่แบบเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นี่ครับไอปลาฉลาม เอาหายไปไหนแล้ววะ มันยังอยู่ดิหายไปไหนอ่ะ งั้นต้องรีบไปละอย่าเพิ่งห่วงเรื่องนี้มันต้องหาที่อยู่ อาศัยอยู่ด้านบนจุ๊บ ตุ๊บ ปีนปีนซีปีนปีนตรงไหนเออเนี่ยได้แล้วได้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะอยู่ด้านหลัง เตือนเตือนเลย ดวนด่วนเลยครับ โอ้โหด่วนด่วนเลยขอฟู ด่วนด่วนเลยครับฟู โอ้ยมัน มันเข้าใกล้เราว่าขึ้น นี่ผมไม่รู้สิ่งนี้สิฟังหน่อย โอเคผมคิดว่านี่น่าจะเป็นอาจารย์เบลดี เขานั้นน่าจะอยู่แถวนี้ ทุกคนเชิญฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปก่อนนะครับ โอเคครับเนี่ยเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ สุดอีพิก นี่ไงยังอยู่นี่นี่ไง เอ้ย เดี๋ยวเราดูนี่ดูนี่ นี่รถรถอยู่ไหนเป็นคุณอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โย่ ดันเดินนี่ดื่มโชว์ โอ้ เออ ยาพวก ซัสซัว ยาซัสซัว ยาซัสซี่ อ๋อ นี่ไอ้นี่ เอส ซี พี คนเรามัน เอส ซี พี ที่ต้องต้องจ้องตาเถอะเกิดถ้าเกิดให้ผมเออ ไม่นะโดนแกตายอีกแล้ว เขา reset ตัวละครครับวันนี้ เต็มตัวเต็มตัว เต็มตัวเต็มใจเลยครับหาหาที่หลบเลย ผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้อุ้ยเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา เฮ้ย อู้มาแล้วมาแล้วดื่มเลยเซเลนเมน เซเลนเมน ดูสิดูสิที่ทำสิ จุดอ่อนมันก็คือติด ไอ้โง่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  ไอ้โง่ดีนะมันดีนะที่มันไม่กระโดดออกมา เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้โง่อยู่นี่ ตามมาตามมา เพื่อน เพื่อนไปหลอกล่อมันมันว่าอู้อู้ อู้เมื่อกี้เพื่อนผมตายต่อหน้าต่อตาเลยแบบอุ๊ฟ อุ๊ฟแบบ อ่ะไอรอบสอง โอ้ผมเป็นหญิง เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูนี่ไงอยู่นี่ ไปซื้อคบไฟมา เอ้ยโย่ what's up นี่ อ่ะ ดื่มยา นี่ผมยังไม่แพ้เลยสักรอบ ผมน่าจะแพ้หน้าตานี้ เขาส่องไฟเขาส่องไฟเขาส่องไฟ ผมคิดว่าน่าจะอันตรายนะแล้วผมจะ สลบ เพื่อนอย่าไปเลย แต่ยาแต่ยามันม่วงผมแนะนำนะมันจะได้ช่วยฟาร์มได้ด้วย เพราะเราวิ่งเร็วใช่ไหมเนี่ยตังเพิ่มแล้วเนี่ยสองพันอ่ะ เนี่ยแนะนำให้ซื้อยาม่วงแล้วไปวิ่งอยู่ในนี้ให้ให้แล้วให้แนะนำให้ซื้อยาม่วงแล้วก็ไปวิ่ง โอ้จี้สัสด้านหลังผม เฮ้ยมันคืออะไร จี้สัสเข้ามาได้นะ เฮ้ย ไม่มีทางซ่อน คนเข้ามาไม่ได้โอ้ยเพื่อนตายอย่าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ได้โปรด อย่าเข้ามานะ เออ อย่าเข้ามานะได้โปรดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามันเข้ามามันเข้ามาก็ตกไปตกไปเออ เอามาครับกลายเป็นศพ <laughs> ทุกคนกลายเป็นศพ เอาอันนี้มา แล้วก็ รองเท้ากระโดดสูงอันนี้ไว้ใช้กับ ด่านโซนิก แล้วก็ยาม่วงมา ไม่เป็นไรครับผมรวยตอนนี้ ไปครับผมจะ สวบแล้วก็วิ่งเข้าไปเลย เฮ้ยทำไมบอกว่าคนอย่างนั้นอยู่นะโอ้ ผมขอวิ่งฟาร์มตังก่อน โอ้อา ด่านโปรด เคยดูครับผมจะวิ่งเร็วกว่ามันแน่นอนตัวให้เป็นโซนิกแค่ไหนมันก็ยังวิ่งเร็วกว่ามันไอ้เพื่อนผมกลายเป็นตัวม่วง เดิมตัวครับเอาจะได้วิ่งกันแล้ว ไอ้ลูกเราสามารถกระโดดสูงได้ ดึงโดบโดบโดบ ผมรอครับตอนนี้ โอ้เพื่อนผมวิ่งเร็วจังวะ มาเราไว้รอ มา แล้วมาแล้วมาแล้วเต็มตัวเต็มตัว อันนี้รอเปลี่ยนฉากปุ๊บเปลี่ยนฉากปุ๊บวิ่ง แล้วครับดื่มยาโดบโดบเลย โดบให้เร็วเลย เรียบร้อยไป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 กูแอบ เอามันเข้ามาในลิฟต์ได้ไหม โซนุด โซสะดุด นั่นไงโซสะดุด อืมโซสะดุดจงหน้าเพื่อนผม นั่นมันใครโซสะดุดโอ้ โซสะดุดแบบสะดุดทำไมเพื่อนสะดุดล้มตกหน้าผา <laughs> ที่ผมเล่นมุกไม่ค่อยเก่ง แต่ถึงเวลาวิ่ง วิ่ง วิ่งฟาร์มแต่เอ้า ว่าเพื่อนผมตาย หรือเปล่าเพื่อนไม่ตายยังไง อย่างนี้ไม่เคย ไปซื้อยา speed ไปซื้อ speed มาอีกเว้ยแต่เพื่อนผมมันรวยจัง ตัวยิงเลยเอ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยจะไปยืนบังหน้าประตูดิ เห็นไหมมันออกกันไม่ได้แล้วนะ นี่สัส จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อือฮึอือฮึ อือฮึแต่มีคุณยายแกนนุ่น คอยดูครับคุณยายแกนนุ่น คุณยายแกนนุ่น โอ้ ยายแกนนุ่นนั่นไงคุณยายแกนนุ่น ดื่มครับสดเลย เต็มตัว คุณยายแกนนุ่นจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันคนมีคริงเกิลเหมือนผมเลยมันชื่อว่าอะไรอ่ะ น่าจะเป็นคริงเกิลดิ คุณยายแกนนุ่นคุณยายแกนนุ่นอ๋อคุณยายแกนนุ่นอ้า อ้า อ้าเพื่อนผมไม่ ไม่โอ้เรียบร้อยแต่ ใครมันอยู่ด้านบน เข้าไปดูดิ โอ้ยมันมองไม่เห็นนะรู้ไหม เอาผมเลิกผมลืมถามอย่างหนึ่งเลยเมื่อเมื่อทุกคนปิดเทอม เทอมนี้กันไปทุกคนจะไปกันไหนครับผมจะไป ไปชลบุรีบ้านเกิดที่แท้จริง แต่คนนั้นจะ ยาม่วงนี่มันดีจริงแนะนำเลยซื้อเลยครับตอนนี้เก้าสิบเก้าบาทลดลดราคานี้เหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับนี่ลดราคาสุดๆละ หรือว่าจะลดราคาอีกเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าจะเป็นหนึ่งล้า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 นล้านล้านโอ้ โอ้ นี่มันตอนอันแรกเลย โอ้จี้แบบ นี่ผมจำได้ใครที่ไปอยู่ตรงนั้นคือตาย ไม่ไม่ไม่ตุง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  ในลิฟต์ เขาไม่อยู่ในลิฟต์เลยคือชะตาขาด แล้วหลงว่าติดตัวผมกระโดดขึ้นมาไม่ทันตาย ติดตัวผมกระโดดขึ้นมาไม่ทันเรียบร้อย โคตรเร็ว แล้วมันก็กระโดดกระโดดแล้วมันติดหัวมันติดหัว ไม่ได้แล้วมันก็ตาย มั้ง ก็เมื่อกี้มันกลับไปศพเลยนะ นี่ไม่ต้องศพเหรอ รอดเหรอ จำได้ เรื่องนี้ผมจำได้ เพลงดีนะ เออเพลงดีนะทุกคน แววอ่ะ ยังอันตรายผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้หญิง โอ้ ที่ ก็จะ ฟังเสียงนะ เสียงทุกคน มีเสียงเหล็กอยู่ นี่ไงเสียงที่ผมชอบ มามาเลย เดินเดิน ฟาดหน้า นี่คือตัวอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อยากรู้อยากเห็น โอเคผมรู้แล้วว่ามันคือตัวอะไร มันติดท่อเหล็กแล้วมันก็ออกมาไม่ได้ ยังดีนะที่เขาแบบ ไม่ยอมแก้อะมันจะได้ไอ้นี่จะได้รอด เออเมื่อกี้มันอยู่ไอ้นี่ ไททันไททันคาเมล่ามันอยู่ไหนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นี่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 จะไม่ใช่ เนี่ยโอ้ใช่บอกไปว่าคาเมล่าเมนเขาจะมาปราบ Skibidi Toilet โอ้ my god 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 โอ้ M G O M O โอเคต่อต่อนะต่อ ไม่ อันนี้มันเป็นด่านจุดจบเลยนะ มันไม่มีใครรอดหรอกเพื่อนผมยังไม่เคยรอดเลย คงผมคิดว่าเพื่อนผมก็น่าจะไม่รอดเหมือนกัน มาแล้วมาแล้ว ตึ๊ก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  ว้าว อันนี้คือเสียงตอนเพื่อนผม ต้องรีบทุกคนต้องรีบออกจากลิฟต์นะไม่งั้นตาย โอ้ ไม่ได้ว่าใครจะได้มีโพ โอ้เพื่อนผม ก่อนมันออกเกมยังเนี่ยยัง น่าน่าจะน่าจะช้อปปิ้งอยู่ เพื่อนผมโคตรกากเลย มาแล้ว เอ้ยโย แค่ยาม่วงก็เอาชนะได้หมดทุกห้าง โปรดเลยถือถือไปดิ ไปดิวิ่งไปดิ กระตุกเฮ้ย ก็ ไอ้ คนใกล้ๆเลย มันมาแล้ว บ้านมาแล้ว นะครับแล้วครับ ชาเปียปุ๊บวิ่ง ครับไอไอคนที่อยู่ด้านบนตาย วิ่ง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  วิ่ง เพื่อนผมบีบคอ เอ้ยนี่ผมลงไปเลย ตัวสองตัว ตัวครับ มาแล้วมาแล้ว ก็ไม่ได้แย่เลย ถ้าได้มองเพื่อนผมตายอีกแล้วอ่ะ ยังไม่ตายยังไม่เห็นหน้าเลย ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหน ฮะ เอ๊ะ ไหนไหนว่าไอ้ ที่อยู่ไม่ เออใช่เพื่อนผม เพื่อนสุดอีพิก อ้าวแล้ว กดปุ่มนี้ ไม่เห็นผมแล้วเยอะตัวไม่เห็นผมแล้ว โอ้ ไอ้พวกนี้แหละ โดบยากันอย่างนี้ โอ้ยนี่ค่ะ เพราะแค่ว่าผมต้องทำวิธีเดิมแล้ววิธีเก่า ไอ้ตอนนั้นผมก็ตายเออ ผมจะได้ลองไปเปลี่ยนอันบ้าง เพราะตอนนี้ผมรวย ไอ้เพื่อน อ๋อคุณผู้หญิงทำไมหน้าอากุไซยะจัง อากุไซยะ อากุไซยะ ใส่ yes ไอ้ ไอ้เพื่อนชั่ว ชั่ว แกมันเหยียบหัวฉันเพื่อนโคตรชั่วเลย ดื่มแล้วดื่มโดบเลย โดบก่อน นะครับ ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเอาไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย ไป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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ มีหมูมีวัวมีทุกตัวเลย อ่ะ ถ้ามันต้องผมผมไม่รู้ว่าทำไมมันไม่มีควัน อ๋อเพื่อนผม อีก อีกแล้ว Slender Boom Slender โง่ มันต้องมีคนไปล่อมันให้มันเข้าไปในนี้เฮ้ยแต่ชุดเพื่อนก็อลังการนะคือ ต้องให้ไอ้ Slender Man มันอยู่ตรงนี้มันต้องต้องให้มันมาอย่างนี้ถ้าเกิดมันอยู่ด้านนอกให้เราเข้าไปดู รอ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  Yes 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 อะไรเนี่ย สิ่งเหี้ยวะ What เอ้ย เอ้ย ขอดู เอ้ยพวกมันจะที่ได้ มันร้องอะไรของมันวะ โต๊ะ เมื่อกี้โต๊ะร่วงแล้วผู้ชมเห็น นั่นโจสตูปิดนั่นโจนั่นโจนัส เฮ้ยเราด้วยเฮ้ยได้ผมอยู่หน้าลิฟต์อะ อยู่หน้าสุดเว้ย ทุกคนต้องการกินแค่หรือว่าผมไม่ต้องการเฮ้ยเดี๋ยวผมเหยียบหัวไททันคาเมล่าแมน กระทืบกระทืบ <coughs> อีกแล้ว อาจจะหลายรอบหลายรอบหลายซ้ำ โอเคนั่นเหลือก็คือเราพวกเราต้องยืนอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะทำอะไรพวกคุณก็ไม่ได้ อืมโต๊ะเมื่อกี้ผมเห็นมันโต๊ะร่วงเลยเหมือนใครทำอะไรโต๊ะมันระเบิดอะ เนี่ยพอตอนตอนกระโดดหนึ่งครั้งจะมีแสงออกมา นี่ผมพยายามสร้างแสงให้คนมองเห็นเลยอันนี้แสงเขียวนี่ผมเอาไอ้ของคุณผู้หญิง แสงสีฟ้านี่ของผมก็เลย นี่ไงอีกแล้ว เมื่อกี้โต๊ะพังโต๊ะพังจริงด้วย เออเก้าอี้พัง โอเคครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับอ่ะบายบายบ๊ายบายนะดนบายบาย